รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับมาดูราคาทองคำครับราคาทองคำวันนี้ไม่ขยับเลยราคาทองคำเท่ากับเมื่อวันเสาร์นะครับอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท สามสิบสี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์ราคาทองที่ฮ่องกง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญต่อออนซ์นะครับโดยทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับราคาทองยังไม่ขยับนะครับยังเท่ากับเมื่อวันเสาร์ส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมานะครับบวกต่อเนื่องจากช่วงปิดตลาดครึ่งวันเช้าโดยดัชนีตลาดหลักทรัพย์บวกอยู่แปดจุดนะครับดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก จุดนะครับดัชนีบวก เจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท Jasmine International จำกัดมหาชนเช้ามาเจอขึ้นเครื่องหมายพักการซื้อขายไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแล้วก็เปิดใหม่นะครับราคาล่าสุด เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์เท่ากับราคาที่เตรียมจะมีการตั้งโต๊ะทำ Tender Offer นะครับ Jasmine International จำกัดมหาชนซื้อขายอันดับหนึ่ง เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์บวกหกสิบ สตางค์อันดับที่สองเป็น True Corporation เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์บวกสามสิบห้า สตางค์อันดับที่สามอันดับที่สี่ก็ยังเป็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับอันดับที่สาม ดี แท็ก สามสิบสี่ บาทบวกสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์อันดับที่สี่เป็นหุ้นของ Advanced Info Service หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทบวกสองบาทและอันดับที่ห้าเป็นหุ้นของ ซี พี ออล ผู้บริหารร้านสะดวกอิ่ม เซเว่น อีเลฟเว่น หกสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์บวกหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นี่คือห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับในช่วง สิบห้านาฬิกากับอีกสิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ฟังฝากคำถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องผมเนี่ยรีบจัดคิวให้มือละวิงเลยนะครับพยายามจะตอบคำถามให้ได้เร็วที่สุดละเอียดที่สุดลึกที่สุดด้วย ละเอียดที่สุดและลึกที่สุดและจะพยายามทำให้ถูกต้องนะครับตามหลักเกณฑ์ต่างๆของกลต.ด้วยนะครับกฎหมายใหม่เกณฑ์ใหม่ของกลต.นี้น่าติดตามนะครับการให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนหรือแม้แต่นักวิเคราะห์เองก็ตามหรือใครที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์หรือชี้นำเรื่องของราคาเรื่องของการซื้อขายพึงต้องระวังให้ดีเพราะโทษไม่ใช่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราปฏิบัติตามกรอบของกลต.อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ คุณ คุณประจิมบอกว่าสวัสดีครับผมยังไม่เคยซื้อหุ้นแต่อยากซื้อหุ้น ซี พี โอ จะต้องติดต่อซื้อได้ที่ไหนต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับอยากจะซื้อ สองแสน นะครับมีเวลาเดี๋ยวต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับคุณประจิมนะครับแล้วก็ต่อมาครับคุณนุชคุณนุชบอกว่าระหว่าง ที เอ็ม บี กับหุ้นของการบินไทยควรซื้อหรือไม่ควรซื้อหรือไม่และจะเข้าซื้อที่ราคาเท่าไหร่ดีนะครับ อดใจนะครับคุณนุชคิวต่อไปนะครับ คุณพงษ์นรินทร์บอกขอบคุณมากครับเคยฝากคำถามมาแล้วตอนนี้ผมปรับพอร์ตใหม่ครับแต่ยังคงเป็นตัวเดิมแต่ตัด เอส ที พี แอนด์ ไอ ออกไปจะมี เอ เอส เค ต้นทุน ยี่สิบเอ็ดบาทหกสตางค์ แอล พี เอ็น ต้นทุน สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์พฤกษาต้นทุน ยี่สิบสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ เอ เอส เค แอล พี เอ็น แล้วก็พฤกษาแนวโน้มทั้งสามตัวจะเป็นยังไงถามต่อเนื่องเพราะปรับพอร์ตนะครับได้ครับต่อคิวนะครับคุณพงษ์นรินทร์ ต่อมาคุณต่อมานะครับเอาคุณประจิมคุยไปแล้วนะครับส่วนอีกหลายท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทยอยทยอยนะครับจัดคิวแล้วก็ตอบให้ก็แล้วกันนะครับวิธีง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือว่าเรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนได้ทั้งหมดเลยเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบอกกันเลยว่าวันนี้มีให้ลุ้นกันทั้งสิ้นสิบเจ็ดรางวัลสิบเจ็ดรางวัลดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่หนึ่งถึงสิบเป็นนิตยสารบางกอก Wealth and Biz จากสำนักพิมพ์บางกอกทูเดย์จะให้อ่านฟรีเป็นประจำทุกเดือนต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีจำนวนสิบท่านด้วยกันนะครับจำนวนสิบท่านด้วยกันนิตยสารบางกอก Wealth and Biz จากสำนักพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับอ่านฟรีเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนด้วยกันจำนวนสิบรางวัลด้วยกันนะครับจำนวนสิบรางวัลด้วยกันรางวัลที่สิบเอ็ดเป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สนับสนุนโดย Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการสองรางวัลนะครับต้องบอกว่าหนึ่งรางวัลแต่ว่าได้รับบัตรไปชมภาพยนตร์สองที่นั่งนะครับรางวัลที่สิบสองเป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องคู่มือร่ำรวยหลังเกษียณมีเงินมีสุขวิธีการบริหารเงินและจิตใจเคล็ดลับการลงทุนที่ทำให้คนทำงานตอนปลายกำลังตามหานะครับรางวัลที่สิบสามเป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องกำไรหุ้นแน่แค่ใช้ Technical Analysis โดยคุณดมดอนชัยรางวัลที่สิบสี่ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ้งบยอนเรื่องหนึ่งสุดยอดวิธีสู่วิถีร้อยล้านรางวัลที่สิบห้าเป็นกฎทองแห่งความสำเร็จของชีวิตสร้างคนสร้างงานแบบผู้จัดการขั้นเทพรางวัลที่สิบหกครับเป็นหนังสือจากติ้งบิยอนเรื่องเขียนให้โดนแถมได้เงินนะครับหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเริ่มจับปากกาและมุ่งสู่เส้นทางการเป็นนักเขียนได้จริงรางวัลที่สิบเจ็ดครับยังคงเป็นหนังสือจากติ้งบิยอนเรื่องเที่ยวญี่ปุ่นฉบับสมบูรณ์นะครับสิบเจ็ดรางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้นะครับจะถามว่าอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับฟังอย่างใกล้ชิดกันและกันวันนี้จัดให้เต็มๆนะครับช่วงนี้สดตรงไปที่คุณอ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือนะครับคุณอ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับอ้วนครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
หุ้นกลุ่มสื่อสารเป็นเพราะอะไรทำไมคึกคักจังเลยหนึ่งสอง
ครับผม
สาม สี่นี่หุ้นกลุ่มสื่อสารกลุ่มเดียวกันด้วยเป็นเพราะอะไรครับอ้วนครับ
ครับก็คงจะเริ่มต้นมาจากตัวของจัสมินนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็ มีการขึ้นตัวฮอลไปนิดนึงนะครับประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเพราะว่ามีการแจ้งข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอทำ tender offer นะครับของ
ครับ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ว่าง่ายๆแล้วกันนะครับ
อืม
ก็ ตัวของราคาตัวของทั้งราคาตัว Jasmine แล้วก็ตัวของ Warrant เองเนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
Jasmine ก็ เจ็ดจุดสองห้า
อืม
ตัว แจ๊ส วอ สาม เนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดหกแปด
ครับ
ครับอันนี้ก็เลยทำให้ มีแรงเก็งกำไรเข้ามาหลังจากที่ปลดฮอลเนี่ยก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับขึ้น most active อันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วทำไมกลุ่มสื่อสารตัวอื่นๆต้องพลอยได้รับอานิสงส์เชิงบวกตามไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ต้องมาคาดเดากันต่อนะครับว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับซึ่งเราเองก็ยังคาดเดาลำบากนะครับเพราะว่าการ
อ่า ครับ
tender offer ไปเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวธุรกิจของเขาหรือว่า
อืม
อาจจะมีการไปเชื่อมโยงนะครับกับเรื่องของ Mobile Operator Mobile Operator เดิม
ครับ
ที่เคยทำอยู่เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเป็นเจ้าไหนอันนี้คือสิ่งที่พูดกันในตลาดนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องรอดูความชัดเจนแต่ว่าราคาของอย่าง Jasmine เนี่ยพอขึ้นมา ตรงกับราคาที่ทำ tender มันก็มันก็เริ่มจะเงียบๆแล้ว
ครับ
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยตัวอื่นๆที่ดูจะ laggard ไปอย่างเช่น True เนี่ย
อืม
ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาในช่วงบ่ายแทน
ครับ
นะครับ
นะครับ สลับตัวนะครับ
ใช่ครับ
สลับตัวเล่นกันบ้างหลังจากช่วงเช้าเนี่ย หลังจากปลดเครื่องหมายลงมา
ครับ
จัสมินก็คึกคักพอราคามาชนราคาเท่ากับ Tender Offer ก็คือ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ เหมือนชนเพดานเหล็กอ่ะ <laughs> เริ่มขึ้นไปลำบากแล้วนะครับ
ครับ
อ่านี่เป็นสาเหตุที่ทำไมหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับตัวอื่นก็คึกคักตามไปด้วยนะครับ
ครับ
อ่าได้รับปัจจัยบวกเชิงจิตวิทยาด้วยนะครับ
อืมครับผม
เอาละครับทีนี้มาดูแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงประมาณสักชั่วโมงกว่าๆที่เหลือในช่วงครึ่งวันบ่ายตลาดจะขึ้นต่อได้ไกลไหมกรอบทางเทคนิคในรอบนี้วันนี้เนี่ยจะขยับขึ้นไปได้สักขนาดไหนครับอ้วนครับ
ครับผมตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ที่แล้วนี่ขึ้นเกือบทุกวันเลยนะครับแล้วก็มาแถมวันนี้อีกตลาดหุ้นยุโรปเองเปิดมาเนี่ยเซนติเมนต์ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นใจด้วย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเกื้อหนุนในแง่ของตลาดบ้านเราเนี่ยให้ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่า
ครับ
ตลาดบ้านเราเองเนี่ยคือบทที่จะลงก็ลงแรงกว่าเขา
อืม
นะครับพอขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นสวนเขาเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วก็มีปัจจัยที่ต้องรออยู่ก็คือการประชุมของทั้ง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับธนาคารกลางสหรัฐรวมถึง บี โอ เจ ธนาคารกลางญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยคิดว่ากรอบการขยับขึ้นอย่างวันนี้เองเนี่ย
ครับ
ดูคงคงจะจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งเราประเมินแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุด
ครับ
นะครับส่วนกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดครับ
ครับนะกรอบแนวรับด้านล่างหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับ
ครับ
กรอบแนวต้านด้านบนจะขึ้นไปตันๆแถวๆสักหนึ่งสี่เก้าศูนย์หรือไม่เกินหนึ่งสี่เก้าห้านะครับ
ครับ
นี่เป็นกรอบแนวต้านแนวรับประจำวันนี้นะครับ
ครับ
คือการขึ้นก็จะเต็มไปด้วยข้อจำกัดนะครับ
อืมครับ
อ่าเป็นการขึ้นได้อย่างจำกัดหลังจากขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูกันหน่อยครับคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับฝากคำถามมาคุณประเสริฐบอกว่ามีหุ้นบ้านปูต้นทุน สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ราคาลงมาเยอะแล้วควรจะคัดลอสดีไหมผมไม่รู้ถามช้าไปหรือเปล่านะครับคุณประเสริฐบอกว่าราคาลงมามากจนเป็นห่วงว่าควรจะขายตัดขาดทุนดีหรือเปล่าหรือควรจะถือต่อไปดีกว่า
ครับ
อ่าคุณณัฐพลคุณอ้วนว่าไงครับ
ครับตัวนี้ดูเป็นทางเทคนิคแล้วกันนะครับราคาเองเนี่ยก็ ปรับตัวลงไปนะครับจุดต่ำสุด สิบสามจุดเก้า ตอนนี้เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ
ครับ
ผมคิดว่าในเชิงรูปแบบราคาเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่าแนวต้านเนี่ยคงจะอยู่แถวบริเวณ
อืม
สิบห้าจุดห้า ถึง สิบห้าจุดเจ็ด
ครับ
นะครับ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่น่าจะหนีจากตรงนี้สักเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับที่มองแบบนั้นเองเนี่ยก็เพราะว่า กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยยังเป็นลักษณะเป็นลักษณะไซด์เวย์ดาวอยู่
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าจะผ่าแนวต้านตรงนี้ไปเพื่อจะเปลี่ยนเทรนเนี่ยมันต้องใช้พลังนิดนึงซึ่งช่วงหลังเองเนี่ยปริมาณการซื้อขายมันค่อนข้างที่จะแห้งไป
ครับแต่ว่ากำลังจะมีบริษัทลูกเข้าในตลาดหุ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้เราอาจจะ
นะครับ
ยังพูดได้ไม่เต็มปากนิดนึงเพราะว่าเราก็เป็น ผู้ร่วมจัดจำหน่ายด้วยนะครับก็
ครับ
ก็เลยอาจจะขอละไว้ก่อนแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีประเด็นตรงนี้เนี่ยโดยโดยส่วนมากนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นถือว่าเป็นปัจจัยบวกทางอ้อมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ดังนั้นคุณประเสริฐควรจะถือต่อไปหรือควรจะขายตัดขาดทุนออกไปดีครับ
ผมคิดว่าถือก่อนนะครับราคานี้ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะรอให้ถึงทุนสิบหกจุดห้า
ครับ อืม
เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปสัก สิบห้าจุดห้า หรือใกล้ๆบริเวณตรงนั้นเนี่ยแล้วอาจจะทำการปรับพอร์ตสักรอบหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม
อ่าตอนนี้ถือก่อนแต่ถ้าเด้งขึ้นไปแถวๆสิบห้าบาทห้าสิบ
นะครับ
สิบห้าบาทเจ็ดสิบเมื่อไหร่
ครับ
แล้วค่อยขายออกมาบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ
นะครับคุณประเสริฐครับคุณวีระฝากให้ช่วยวิเคราะห์หุ้นของ แอล พี เอช โรงพยาบาลลาดพร้าวหน่อยว่าพื้นฐานเป็นอย่างไรพื้นฐานดีไหมครับคุณอ้วนครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่า พื้นฐานเองเนี่ยอาจจะสู้โรงพยาบาลขนาดใหญ่ยังไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองในแง่ของการเติบโตผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเขาเริ่มมาทำในตัว โรงพยาบาลเป็นพวกเฉพาะทางมากขึ้นเฉพาะทางเนี่ยก็หมายความว่ามาเน้น ผู้สูงวัยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียว
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการขยายพื้นที่ไปเพื่อให้บริการประกันสังคมแต่ปรากฏว่าพอทำ เฉพาะทางนะครับศูนย์แพทย์เฉพาะทางที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเขาก็หยุดประกันสังคมไปแล้วก็มามารับใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมารับตรงนี้แทน
ครับ อืม
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายออกไปอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทิศทางถือว่าค่อนข้างดีในแง่ของกำไรปีนี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นการโตแบบเป็นหลักร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับทั้งปีแล้วก็คิดว่ารูปแบบราคาเองก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาด้วยนะฮะ
ครับ
ในทางเทคนิคเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับยืนเหนือเก้าบาทอีกครั้งเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมีอยู่แล้วเนี่ยก็ รอดูทิศทางการปรับขึ้นก่อนนะครับช่วงที่ผ่านมาจะลงเร็วไปนิดนึงก็
ครับ ครับ
มันก็หุ้นตัวเล็กๆนะครับพอลงมันก็จะลงแรงหน่อยแต่ว่า
ถ้ามีอยู่แล้วให้ถือต่อไปก่อน
ถือต่อครับถือต่อครับ
แต่ถ้ายังไม่แต่ถ้ายังไม่มีแล้วเราจะซื้อล่ะครับ
แนวรับแปดบาทห้าสิบครับ
ครับซื้อได้แถวแถวแปดบาทห้าสิบนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าซื้อแล้วต้องถือนานหน่อยนะ
ครับผมแต่ผมคิดว่าผลประกอบการไตรมาสสามออกมาเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยเกื้อหนุนราคาได้ครับ
นะครับสำหรับ อืม คาดว่าผลประกอบการไตรมาสสองของไตรมาสสามของหุ้น แอล พี เอช โรงพยาบาลลาดพร้าวน่าจะออกมาสวยด้วยนะครับ
ครับ
นะครับถ้ามีอยู่ถือต่อนะครับถ้ายังไม่มีรอแถวแถวแปดบาทห้าสิบสตางค์แล้วเก็บได้นะครับคุณวีระครับ เอาละครับมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสฟังให้ดีนะครับหุ้นเด่นจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสขอไม่เกินสองแล้วก็ตัวหนึ่งไม่เกินสองนาทีครับ
ครับผมตัวแรกนะครับที่เอามาแนะนำวันนี้เนี่ยคือตัว For Smart นะครับ
อืม
ตัว For Smart เนี่ยมีดียังไงนะครับก็คือกำไรไตรมาสสามมีแนวโน้มที่จะสร้างสถิติสูงสุดใหม่คือกำไรที่ผ่านมาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและไตรมาสสามที่นักวิเคราะห์เราคาดไว้เนี่ยก็น่าจะดีถึงขั้นว่าทำจุดสูงสุดใหม่ได้
ครับ
นะครับสาเหตุที่มองอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามีการเพิ่มจำนวนตู้บุญเติมด้วย
อืม
นะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้า สอง สองพันห้าร้อย ตู้ต่อเดือนนะครับ
ครับ
สิ้นสุดไตรมาสสามเนี่ยก็เฉียดเฉียด เก้าหมื่น ตู้แล้วทั่วประเทศ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้นำตลาดนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็การขยายให้บริการกับทางแบงก์ เค ที บี แล้วหลังจากนี้เองก็จะมีแบงก์อื่นๆตามมาเรื่องของการโอนเงินชำระเงินตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มค่าธรรมเนียมให้กับเขาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ราคาปัจจุบันเนี่ยซื้อขายกันที่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสาม เท่าค่า พีอีนะครับ
อืม ครับ
ต่ำกว่าอัตราการเติบโตในอนาคตซึ่งนักวิเคราะห์เราประเมินว่าในสามปีข้างหน้าเนี่ยจะโตปีละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับเราก็เลยหยิบยกมาแนะนำสำหรับตัวนี้แล้วตัวนี้เล่นง่าย
ครับ
ในทางเทคนิคเนี่ยลงมารอบที่แล้วสักสองรอบยังไม่หลุดสิบสี่
อืม
บาท
ครับ
ราคาปัจจุบัน สิบห้า บาทนะครับ
ครับ
เล่นง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดหลุด สิบสี่ บาทที่เป็นโลเดิมก็คัดลอส
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดซึ่งเราคิดว่าไม่น่าหลุดนะครับน่าจะได้เห็นจังหวะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแนวต้านทางเทคนิคก็ประมาณ สิบหก บาท
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวนี้นักวิเคราะห์เราให้ราคาเป้าหมายในเชิงพื้นฐานนะครับเป็นราคาเป้าหมายปีหน้าเนี่ยคือ สิบเก้าบาทห้าสิบ
Recommend อย่างเป็นทางการของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสซื้อถือหรือขายหุ้นของ ฟอสมาร์ท ครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
สิบเก้าบาทห้าสิบครับ
ซื้อราคาเป้าหมาย สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วซื้อได้ที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับ
แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่บาทแปดสิบ ถึง สิบสี่บาทเก้าสิบ ครับ
สิบสี่บาทแปดสิบ ถึง สิบสี่บาทเก้าสิบ ทยอยเก็บได้สำหรับ ฟอสมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ฟังให้ดีครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Beauty
บริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ไฮไลท์ของ Beauty อยู่ตรงไหนครับ
คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยดีต่อเนื่องนะครับทำไมถึงดีเพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังเขาก็จะเป็นช่วง high season ของของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีการขยายสาขาเชิงรุกมากขึ้นมีการออกสินค้าใหม่มากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
ราคาอาจจะดูนิ่งๆไปสะดุดไปหน่อยเพราะว่า
ครับ
มีข่าวเรื่องของทัวร์จีน
อืม
นะครับทัวร์ศูนย์บาทพอโดนแล้วก็อาจจะทำให้คิดว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาน้อยนะครับแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้กระทบบิวตี้เยอะแล้ว
อืม
นะครับคือคนไปกลัวว่าโอ้ลูกค้าจีนเขาเยอะแต่จริงๆเนี่ยเขาไปตั้ง reseller อยู่ที่จีนเนี่ยเยอะแยะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้คนจีนไม่ต้องเข้ามาที่นี่ก็ซื้อที่จีนได้
ครับ อืม
ในทางตรงกันข้ามนะครับตลาดที่จะไปใหม่ทั้งอินโดและฟิลิปปินส์ก็เป็นตลาดที่มีไซส์ใหญ่เหมือนกันเราก็คิดว่าตัวนี้เป็น
อืม
upside ต่อการเติบโตในอนาคตนะครับ
ครับ
ราคาปัจจุบันเนี่ยเทรด พี อี สามประมาณสักสามสิบเท่าใกล้เคียงกับอัตราการเติบโตของกำไรในช่วงสามปีข้างหน้าก็คือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อปีเหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าสอดคล้องกันไม่แพงนะครับ ตัวนี้เนี่ย ในแง่ของทางเทคนิคก็ดูเหมือนว่าจะเล่นคล้ายๆกับฟอสมาที่แนะนำ
ครับ
นะครับราคาลงมาแถวแปดบาทแล้วก็ไม่หลุดนะครับตอนนี้แปดบาทสามสิบห้าผมคิดว่าก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับไปแถวประมาณสักเก้าบาท
ครับ เอาละครับ Recommend อย่างเป็นทางการของ
ครับผม
ฟินันเซีย ไซรัส ซื้อถือหรือขายหุ้นของ Beauty ครับ
แนะนำซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
สิบบาทยี่สิบครับ
ซื้อ Beauty ราคาเป้าหมาย สิบบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ
ครับ
ซื้อ Beauty ราคาเป้าหมาย สิบบาทยี่สิบ สตางค์แล้วระดับราคาในการเข้าซื้อแล้วครับ
ระดับราคาเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบห้านะครับอีกทีหนึ่งก็จะมีแถวบริเวณแปดบาทกับสิบห้าตังค์ครับ
อ่าแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือแปดบาทสิบห้าสตางค์เก็บได้นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับ Beauty Community จำกัดมหาชนนะครับหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง
ครับ
ฟินันเซีย ไซรัสนะครับผมเหลือครึ่งนาทีสุดท้ายมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับผมช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าตลาดมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาดีนะครับ
ครับ
ก็มองในมุมตรงกันข้ามนะครับลองนึกถึงตอนช่วงที่ผ่านมาที่ตลาด ลงเยอะๆนะครับเราก็มีความกลัวกันพอสมควรแต่สุดท้ายตลาดก็เด้งกลับมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยตลาดก็ปรับขึ้นมาคนเริ่มลืมไปแล้วแล้วคนเริ่มมากล้าอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ต้องต้องต้องมองกลับด้านกันด้วยนะครับว่าพอตลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุผลให้ไปต่อเนื่องแรงๆไหมถ้าเกิด
ครับ
ในมุมของเราเองเรามองว่าอาจจะสะดุดนิดนึงแถวๆบริเวณใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่อาจจะต้องปรับพอร์ตหน่อยเพื่อความปลอดภัย
ครับ
ก็อยากจะเตือนกันว่า
อ่าพอใกล้ๆพันห้าก็แน่ให้ปรับพอร์ตสักรอบนึงก่อนนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากเด้งมาแรงรอบนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณอ้วนครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับลุ้นกันทั้งสิ้นสิบเจ็ดรางวัลนะครับสิบรางวัลแรกเป็นนิตยสาร Bangkok Wealth and Biz จากสำนักพิมพ์ Bangkok Today นะครับอ่านฟรีๆเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับเป็นระยะเวลาสิบสองเดือนด้วยกันรางวัลที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เป็นหนังสือขายดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond คำถามถามว่าข้อใดเป็นหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสประจำสัปดาห์นี้ครับระหว่างข้อหนึ่งระหว่างข้อหนึ่งนะครับระหว่างข้อหนึ่งตัวของ เอ่อ Beauty Community จำกัดมหาชนข้อหนึ่ง Beauty Community จำกัดมหาชนหรือข้อสอง Jasmine International จำกัดมหาชนหรือข้อสอง Jasmine International จำกัดมหาชนคำถามถามว่าข้อใดคือหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางฟินันเซีย ไซรัสระหว่างข้อหนึ่ง Beauty หรือข้อสอง Jasmine ข้อหนึ่ง Beauty หรือข้อสอง Jasmine ถ้าทราบคำตอบและด่วนนะครับ ส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นสิบเจ็ดรางวัลประจำวันนี้ฟังคำถามไม่ทันเข้าไปดูในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ได้เลยมีแอปพลิเคชัน Money Plus ไว้ได้เปรียบนะครับ